สวัสดีเพื่อนชาว Black Desert Mobile ทุกท่านกันด้วยนะครับสำหรับคลิปในวันนี้จะเป็นคลิปอัปเดตประจำสัปดาห์ของวันที่ ยี่สิบเอ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะฮะจะมีอะไรเปลี่ยนแปลงหรือเพิ่มมาใหม่บ้างก็ไปรับชมกันได้เลยนะครับ อย่างแรกที่มีการเปลี่ยนแปลงก็คือมีการปรับสกิลทั้งหมด สี่ อาชีพในสัปดาห์นี้นะครับเราก็มาดูอาชีพแรกกันก่อนเลยนะฮะก็คืออาชีพ Gladitor นะฮะโดยสกิลที่ถูกปรับจะมีแค่ สอง สกิลก็คือสกิลที่ปรับเป็นสกิลที่หนึ่งนะฮะ Shield Block หรือว่าสกิลบล็อกของสายอาชีพนี้นะครับก็ได้มีการปรับให้ใช้ mana ยี่สิบ หน่วยเมื่อบล็อกสำเร็จนะฮะแล้วก็ใช้ mana สี่สิบ หน่วยเมื่อเข้าสู่ arena หรือว่า พี วี พี หนึ่งต่อหนึ่งนะครับ สกิลที่ถูกปรับเป็นสกิลที่สองนะฮะ Firm Conviction นะครับสกิลนี้ก็จะเป็นสกิล buff ติดตัวนะฮะโดยจะลบ buff ฟื้นฟู mana ออกนะครับแต่ก็จะเพิ่มเอฟเฟกต์ของ buff ที่จะเพิ่มการ์ดด้านหน้าแทนนะฮะเมื่อใช้ สาม สกิลนี้นะครับแต่ก็ยังไม่สามารถใช้เอฟเฟกต์นี้ได้ใน arena หนึ่งต่อหนึ่งนะครับ และก็ยังได้เพิ่มเอฟเฟกต์เพิ่ม damage ของ สาม สกิลนี้ขึ้นอีก สามสิบเปอร์เซ็นต์ เป็นระยะเวลา ห้า วินาทีเพิ่มเข้ามาด้วยนะฮะส่วนเอฟเฟกต์อันเก่าที่เพิ่ม damage สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ใช้ mana แปดสิบ หน่วยอันนั้นได้ถูกเอาออกไปแล้วนะครับ อาชีพที่สองที่มีการปรับสกิลก็คืออาชีพ Hassasin นะฮะโดยสกิลที่ถูกปรับจะมีทั้งหมด สอง สกิลเช่นกันดังนี้นะครับ สกิลที่ถูกปรับเป็นสกิลที่หนึ่งนะฮะ Owl Might นะครับสกิลนี้จะเป็นสกิล buff ติดตัวนะฮะโดยจะเพิ่มเอฟเฟกต์ของ buff ก็คือจะลด cooldown ของสกิล buff กดใช้ Desert Protection ลง สาม วินาทีเมื่อโจมตีสำเร็จนะครับ สกิลที่ถูกปรับเป็นสกิลที่สองนะฮะ Mirage สกิลนี้ก็จะถูกปรับให้หลังจากใช้สกิลจะใช้ mana หนึ่งร้อย หน่วยเพื่อแลกกับการโจมตีเพิ่มเติมนะฮะแต่ถ้า mana มีไม่ถึงก็จะไม่สามารถใช้สกิลต่อเนื่องได้นะครับ อาชีพที่ สาม ที่ถูกปรับสกิลก็คืออาชีพ WolfQueen หรือ Tamer สืบทอดนะฮะ โดยสกิลที่ถูกปรับจะมี สอง สกิลเช่นกันดังนี้นะครับ สกิลที่ถูกปรับเป็นสกิลที่หนึ่งนะฮะ Divine Step นะฮะ สกิลนี้ก็ถูกปรับให้หลังจากใช้สกิลนี้จะลดความเสียหายจากผู้เล่นอื่น สิบเปอร์เซ็นต์เป็นระยะเวลา สาม วินาทีนะครับ สกิลที่ถูกปรับเป็นสกิลที่สองนะฮะ Hell Lung Boarding หรือว่าสกิลขี่หมาดำนะครับ ก็ได้เพิ่มสกิลลิงก์เชื่อมโยงเพิ่มเติมนะฮะ แล้วก็เพิ่ม debuff effect แผลดำนะฮะ โดยจะลดการฟื้นฟูของเป้าหมายลง สิบห้าเปอร์เซ็นต์เป็นระยะเวลา ห้า วินาทีนะครับ แล้วก็เพิ่มความเสียหายกับผู้เล่นอื่น สิบเปอร์เซ็นต์เป็นระยะเวลา ห้า วินาทีเช่นกันนะฮะ เมื่อเป้าหมายถูกโจมตีด้วยสกิล Thunderbolt of the Earth นะครับ อาชีพที่ สี่ อาชีพสุดท้ายที่ถูกปรับสกิลก็คืออาชีพ Zayed หรือว่า Hassasin Awake นะครับ โดยสกิลที่ถูกปรับจะมีแค่หนึ่งสกิลก็คือสกิล buff ติดตัวที่มีชื่อว่า Shadow of the Desert นะฮะ โดยสกิลนี้ก็ได้เพิ่มเทคโนโลยี Sand Shell นะฮะ โดยเอฟเฟกต์นี้ก็จะเพิ่มการโจมตีเพิ่มเติมเมื่อใช้สกิลหรือหลบหลีกนะฮะ แล้วก็ buff นี้จะอยู่ได้นาน ห้า วินาทีนะครับ สำหรับชุดแฟชั่นใหม่ในสัปดาห์นี้ก็ได้เพิ่มเข้ามา สอง อาชีพ สี่ คลาสนะฮะ โดย สอง คลาสแรกก็ได้แก่ Hunter และ Windwalker นะครับ และชื่อชุดเซตนี้จะมีชื่อว่า Where They Date นะครับ และอีก สอง คลาสก็คือ Titan และ Destroyer นะฮะ และชื่อชุดเซตนี้จะมีชื่อว่า Condemned นะครับ เราก็มาดูกิจกรรมใหม่ประจำสัปดาห์นี้กันบ้างนะฮะ กิจกรรมแรกก็จะเป็นกิจกรรม The Magic of Sakatu Unfold นะฮะ โดยกิจกรรมนี้จะให้เพื่อนๆใช้เหรียญทอง Sakatu แลกซื้อไอเทมต่างๆนะฮะ แล้วก็มียาถาวรโอเนสสิบห้า วันให้แลกซื้อด้วยนะครับ กิจกรรมที่ สอง จะเป็นกิจกรรม Asura Bandit Event นะฮะ กิจกรรมนี้ก็จะให้เพื่อนๆลงดันเพื่อไปกำจัดบอสนะฮะ และเมื่อกำจัดสำเร็จนะฮะ ก็จะรับกล่องไอเทมนะฮะ กิจกรรมนี้ก็จะมีทุกวันพุธแล้วก็วันเสาร์นะฮะ เริ่มเวลา สิบโมงถึงสี่ทุ่มนะฮะ ตามเวลาประเทศไทยนะครับ กิจกรรมที่ สาม จะเป็นกิจกรรมรายวัน Special Support from Nasil นะฮะ โดยกิจกรรมนี้จะให้เพื่อนๆกำจัด monster ครบตามที่กำหนดนะฮะ ก็จะสามารถกดรับไอเทมได้นะครับ กิจกรรมนี้ก็จะรีเซ็ตทุกวันเวลา สี่ทุ่มนะครับ กิจกรรมที่ สี่ จะเป็นกิจกรรม Raise Up Puppy นะฮะ โดยกิจกรรมนี้จะให้เพื่อนๆอัปเกรดสัตว์เลี้ยงน้องหมาหุ้มเกราะนะฮะ ให้ถึง tier ห้า หก แล้วก็ เจ็ด นะฮะ ก็จะสามารถกดรับกล่องไอเทมได้นะครับ ในส่วนของ Hot Time แล้วก็คูณเซิร์ฟประจำสัปดาห์นี้ก็จะมีวันจันทร์ถึงวันอาทิตย์นะฮะก็จะแจกใบ อี พี drop สามร้อยเปอร์เซ็นต์ เวลา สิบโมงเช้าและ สี่โมงเย็นนะครับโดยสามารถรับได้ทางจดหมายนะฮะส่วนคูณเซิร์ฟจะมีในวันเสาร์แล้วก็วันอาทิตย์โดยจะคูณ อี พี drop สามร้อยเปอร์เซ็นต์ เริ่มเวลา สิบเอ็ดโมงเช้าถึงบ่ายสองนะครับ ก็จบลงแล้วนะฮะสำหรับคลิปนี้ถ้ามีแปลผิดพลาดตรงไหนก็ต้องขออภัยเพื่อนๆมาณที่นี้ด้วยนะครับเพื่อนๆสามารถดูรายละเอียดของแพทวันนี้ได้ที่ลิงก์ใต้คลิปเลยนะครับสำหรับวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ